สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้จะมาชวนคุยอัปเดตนะสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับก็มาดูความคืบหน้านะครับของสงครามนะครับในยูเครนกันนะครับเมื่อเพื่อนบ้านของยูเครนนะครับคือโปแลนด์เนี่ย ดูเหมือนว่านะประชาชนจะไม่ค่อยพอใจรัฐบาลตัวเองเท่าไหร่นะครับเรื่องอะไรนะมาดูกันนะครับ โปแลนด์นะครับไม่ใช่ทหารที่ถูกใช้เป็นวัตถุสงครามผู้ประท้วงโกรธเป็นควันนะครับไปที่การสนับสนุนของเนโต้สู่ยูเครน รัฐบาลโปแลนด์ได้รับหนึ่งความน่าเกรงกลัวนะครับจากประชาชนของพวกเขาเองสำหรับการสนับสนุนยูเครน ไม่ใช่สงครามของพวกเราบรรดาผู้ประท้วงระดมสู่ถนนต่างๆนะครับในวอร์ซอระเบิดต่อต้านรัฐบาลของชาติเนโต้ หยุดการทำให้เป็นอเมริกันของโปแลนด์บรรดาผู้ประท้วงขนาดใหญ่นะครับยึดจับเมืองหลวงของโปแลนด์ นับร้อยๆนะครับของบรรดาผู้ประท้วงต่างๆได้ตั้งเวทีหนึ่งการเดินขบวนต่อต้านสงครามในวอร์ซอนะครับในวันพุธ พวกเขาทั้งหลายได้เร่งเร้าบรรดาผู้มีอำนาจรับผิดชอบของโปแลนด์ที่จะยุติการสนับสนุนยูเครนท่ามกลางสงครามของรัสเซีย พวกเขาทั้งหลายนะครับได้โต้แย้งว่าบรรดาความเสี่ยงของท่าทีต่างๆของรัฐบาลกำลังลากประเทศนั้นของพวกเขาเนี่ย นะของพวกเขาเองนะครับเข้าสู่สงคราม พวกเขาทั้งหลายนะครับได้เดินขบวนนะผ่านทะลุเมืองนะก็กำลังถือหนึ่งธงชาติของโปแลนด์แล้วก็บรรดาป้ายต่อต้านสงครามต่างๆเหตุการณ์นั้นนะครับได้ถูกตั้งฉายานะครับว่าเป็นการเดินขบวนเพื่อสันติภาพได้ถูกตั้งเวทีนะครับโดยหลายกลุ่มต่อต้านสงครามท้องถิ่นต่างๆ บรรดาผู้ประท้วงต่างๆนั้นนะครับได้ถูกได้ยินกำลังตะโกนคำขวัญนะครับอย่างเช่นไม่ใช่สงครามของพวกเรา พวกเขาทั้งหลายนะครับได้ถือป้ายหลากหลายนะที่กำลังนะแบกคำขวัญอย่างเช่น วันนี้นะบรรดารถถังของพวกเราพรุ่งนี้ นะบรรดาเด็กๆเยาวชนของพวกเรา หยุดการทำให้เป็นอเมริกันของโปแลนด์ ประชาชนชาวโปแลนด์นะครับโกรธเป็นควันไปที่รัฐบาลของพวกเขาเองนะกล่าวโดย เลสเซกนะครับซิคูสกี้นะครับนักรัฐศาสตร์นะของโปแลนด์ตามการค้นคำนะครับจากการประท้วงนั้นโดยข่าวอาทีว่า พวกเราไม่เห็นด้วยนะกับการที่กำลังถูกดึงเข้าสู่สงครามของใครคนอื่น พวกเราไม่เห็นด้วยที่จะเป็นทหารที่ถูกใช้เป็นวัตถุสงคราม พวกเราไม่เห็นด้วยที่จะสนับสนุนอย่างไม่มีเงื่อนไขและอย่างไร้ความหมายสำหรับยูเครน โปแลนด์นะครับได้กลายเป็นหนึ่งของบรรดาผู้หนุนหลังที่สำคัญของยูเครนท่ามกลางความขัดแย้งนั้นที่กำลังดำเนินไป ชาติเนโต้นั้นนะครับได้รดน้ำแก่ยูเครนด้วยความช่วยเหลือทางการอาหารอย่างฟุ่มเฟือยของพวกเขาเอง พวกเขานะครับยังได้ให้บริการที่เป็นศูนย์กลางสำหรับบรรดาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ได้รับนะครับโดยตะวันตกที่จะถูกส่งต่อไปสู่ยูเครน อย่างไรก็ตามนะครับบรรดาความสัมพันธ์ต่างๆ ระหว่างเคียฟและวอร์ซอได้บูดเน่านะครับเหนือประเด็นต่างๆ ทางเศรษฐกิจ หนึ่งในพวกมันนะครับกำลังเป็นการประท้วงต่างๆนั้น โดยบรรดาเกษตรกรและคนขับรถบรรทุก ที่ถูกปลุกเตือนนะครับโดยการไหลทะลักนะของผลผลิตทางการเกษตรราคาถูกนะครับจากยูเครนนะวันข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับก็เป็นการบ่งบอกนะถึงประชาชนชาวโปแลนด์นะที่ไม่พอใจรัฐบาลของเขานะ ที่ไปให้การสนับสนุนนะช่วยเหลือนะด้านต่างๆ แก่ยูเครนนะครับเขาก็มองว่ามันเหมือนกับไม่ใช่เป็นสงครามของเขาอะนะมันเหมือนกับเป็นการทำให้เขาเนี่ยนะครับเป็นเหมือนกับเป็นอเมริกันนะซึ่งอยู่ในโปแลนด์นะครับ โดยการต้องไปทำสงครามนะแทนอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเขาก็บอกประโยคเอง ว่าเขาไม่ใช่วัตถุสงครามนะสำหรับใครนะแล้วสงครามนี้ไม่ใช่สงครามของเขานั่นเอง นะครับเขาเลยไม่ต้องการให้รัฐบาลเขานะเข้าไปยุ่งเกี่ยวในการเองความสัมพันธ์ระหว่างโปแลนด์กับยูเครนก็ไม่ค่อยดีนะครับเพราะมันมีสินค้าพวกเกษตรกรนะทะลักเข้าไปนะสู่โปแลนด์ทำให้ชาวโปแลนด์ไม่ค่อยพอใจ ไม่ชอบใจเท่าไหร่นะครับในการที่จะให้การสนับสนุนยูเครนนะครับก็เป็นประเด็นอยู่ด้วยนะแล้วก็ทำให้มีการลงถนนประท้วงรัฐบาลของเขากันนะแสดงถึงความที่เขาไม่ต้องการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสงครามนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ